กราบสวัสดีผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Supernova เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มากับเกมตลาดน้ำไทยครับ เป็นเกมจากค่าย PG นะ มาพร้อมกับทุน600 บาทครับ ลอง test ก่อนนะไหลดีไหม อันดับแรกเข้ามาปุ๊บลองดูเลยว่าเกมไหลหรือเปล่าเราค่อยตัดสินใจนะว่าผมจะเล่น bet เท่าไหร่ดี โอเคไป เฮ้ย มานี่ ขอผักกาด โอ้โหผักกาดเต็มเลยนะฮะ ใช้ได้ไม่ถึงนาทีมันขึ้นมาเป็นพันแล้วโอ้โหเกมนี้ <coughs> มันดังนะ เชื่อไหมทุกคน เกมตลาดน้ำไทยมันดังมากเลยนะเมื่อก่อน ไม่รู้ตอนนี้คน ดูพากันเล่นหรือเปล่า ส่วนผม ไม่ได้จับมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง ปีแหละเกมเนี้ย ช่วงนี้ทำคอนเทนต์ไอ้นี่นะทุกคนไอ้ อะไรนะเขาเรียก คอนเทนต์เนี่ยเกมที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ย หยิบมาลองดู ตลาดน้ำไทยเป็นหนึ่งในเกมที่คนเล่นเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะ แผ่วๆลงโอเค scatter ครับ12ฟรีนะเข้าฟรี12หมุนนะครับ กับเกมตลาดน้ำไทย ไหลดีนะเอาจริง ปกติแบบนี้ผมจะปรับ bet ขึ้นนะแต่ตอนนี้แบบไม่มีโอกาสไง มันเข้าฟรีก่อน เดี๋ยวค่อยปรับขึ้นแล้วกัน เฮ้ย แค่หมุนแรกก็มาแล้วครับ เหลือ10หมุนครับกับคูณ7นะ โอเค10ก็เอา เล็กๆน้อยๆสะสมมาเพื่อเพิ่มตัวคูณนะ คูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไป11ละ คูณ11แล้วครับกับ y 2แถว โอเคมะม่วงนะ J K K หล่นลงมาหน่อยลูกไม่นะครับโอเค ไม่เป็นไร ถือว่าไหลยาวๆไป900นะ หมุนเดียว900กับคูณ15แล้วครับไปกันต่อ เฮ้ยทำไมงั้นแล้ว ทำไมงั้นแล้ว ทำไมอย่างนั้นแล้วคูณ15เฮ้ยเอาดีๆ ขอร้อง หมุนสุดท้าย เฮ้ย เอาดีๆดิ โอ้โห กี่หมุนวะที่ไม่ชนะเลยเมื่อกี้6-7เลยนะเงินรางวัลรวมมา1,000อะไรกัน อะไรกันครับเนี่ยโอเคอีกนิดหน่อยแล้วกัน ท้ายๆมาไม่ค่อยหมุนนะเอาไงดีวะ เฮ้ย แต่นอกฟรีมาว่ะเฮ้ยเฮีย นอกฟรีมาว่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไหลต่อดิไหลเฮ้ยวายอ้าวหยุดซะงั้นโอเค ข้างนอกฟรียังไหลอยู่นะครับ ดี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  super mega นะ553 บาทครับ bet 5ใช้ได้นะทุนมา600นะครับ อุ้ยวายเฮ้ยปลาหมึกย่างนี่ เหมือนจะแพงนะไอ้เมื่อกี้ปลาหมึกอะ เจ เต็มแผงไหม เฮ้ย แต่ว่ามันต่อคอมโบด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีตัวคูณอะทุกคน มันไม่เหมือนสาวถ้ำที่แบบพอชนะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เกมนี้มันไม่มีตัวคูณถึงแม้ว่าเราจะคอมโบนะ เป็นข้อเสียนะครับอีกหนึ่งอย่างของตลาดน้ำไทย โอเค 2,800แล้วครับ 2,800แล้ว ผมว่า เรา เอาไงดีวะ 2,800ผมว่าน่าจะพอแค่นี้แหละนะทุกคน ตัดเศษหน่อยปัดเศษหน่อยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย เศษปัดเศษมาว่ะเอาว่ะ กับปัดเศษเฉยๆนะยังต่ออีกแต่ว่าผมไม่เพิ่มนะผมไม่กดละทุกคนผมน่าจะพอแค่นี้แหละ 2,900นะครับ สำหรับเกมสล็อต PG ตลาดน้ำไทยนะครับเกมนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ